สวัสดีครับ ผมนายเดมอน กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ Dead Space และเราก็มาถึงภาค สอง กันแล้ว ภาคนี้เกิดหลังจากภาคแรก สาม ปี โดยไอแซคได้รับการช่วยเหลือในสภาพเสียสติหลังหนีรอดจากภาคหนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม Dead Space Aftermath แนะนำให้ไปชมคลิปนั้นก่อนนะครับ แล้วมาเริ่มกันเลยกับ Dead Space ภาค สอง เกมเริ่มต้นขึ้น ณ โรงพยาบาลบนสถานีสปอร์ ที่สร้างบนดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเซเทิร์น ไอแซค คลาร์กกำลังถูกปล่อยตัวโดยฟรานโก ก่อนที่เขาจะได้ปลดมัดชุดผู้ป่วย เขาก็โดนฆ่าและกลายร่างเป็นเนโครมอร์ฟ ทำให้ไอแซคต้องหนีทั้งที่แขนโดนมัด ก่อนที่จะเจอผู้ป่วยอีกคนหนึ่งเอามีดมาปลดมัดเขา และผู้ป่วยคนนั้นก็ฆ่าตัวตาย ไอแซคได้รับการติดต่อจากไดนาที่นำทางเขาออกจากโรงพยาบาล และมีผู้ป่วยอีกคนหนึ่งที่บอกกับเขาว่าเขารู้จักกับไอแซคที่ชื่อโนแลน สตอร์ท โดยบอกว่าเขาและไอแซคสามารถทำลาย marker ได้ ไอแซคไม่ได้สนใจที่สตอร์ทพูด จนกระทั่งได้มาถึงที่นัดพบกับไดนา ไอแซคโดนการ์ดสองคนจับไว้เพราะไดนาเป็นพวกยูนิโทโลจี เธอต้องการให้ไอแซคสร้าง marker ให้ยูนิโทโลจี ขณะที่เธอจะพาเราไปขึ้นยาน ยานรบของฝั่งรัฐบาลก็มาจู่โจม ทำให้พวกยูนิโทโลจีตายหมด และเราก็หนีออกมาได้
Everyone just leave me alone, huh?
You're a dangerous secret, Isaac. EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker. The last thing we want is for him to die.
สตอร์ทติดต่อหาไอแซคอีกครั้ง ไอแซคตอนนี้ไม่มีทางเลือกจึงเชื่อสตอร์ท และเปลี่ยนเป้าหมายเป็นทำลาย marker สตอร์ทบอกว่า marker ถูกสร้างในพื้นที่ของรัฐบาล ระหว่างที่ไอแซคเดินทางไป เขาได้พบกับผู้รอดชีวิตที่ชื่อเอลลี่แลงฟอร์ด ที่ร่วมเดินทางกับไอแซคในภารกิจทำลาย marker การเดินทางของเขาถูกขัดขวางโดยไทแมนที่มีตำแหน่งเป็นผู้ดูแลสถานี ทางสตอร์ทเองสภาพจิตใจเขาก็แย่ลงเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็ทำร้ายเอลี่
It's gonna be okay. I promise. This won't hurt a Cross my heart and hope to die. Stick a needle in your eye.
ก่อนจะมาโจมตีไอแซคและโดนไอแซคฆ่า ไอแซคเองก็โดนภาพหลอนของนิโคลเล่นงานหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็ยอมรับความจริงว่าเขายึดติดกับนิโคล หากเขาปล่อยนิโคลไปเขาจะไม่เหลืออะไรเลย นั่นทำให้นิโคลกลับเป็นสภาพปกติ และเริ่มนำทางไอแซคไปหา marker
Three! Oh, God.
Why did you do it, Stross?
Your lover? One shred, one light, one bright shining star you clung to in this universe. What am I, you guilt? Forcing the life out of you because you can't get over the fact that I'm dead, that you feel responsible. Why? Why do you keep fighting me? Why can't you let go?
Because you are my everything. And if I let you go, I've got nothing left.
Step four, acceptance. Now you're ready to finish this.
ไอแซคและเอลี่ไปพบกับรถขุดเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่ จึงใช้มันขุดอุโมงค์ไปยังพื้นที่ของรัฐบาล
Looks like we reached the foundation pylons of the government sector.
So how do we get in there?
Straight ahead. We do have a giant drill.
You know I'm riding on top of this thing, right?
Ellie! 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 Holy crap, that hurt.
Well, we can compare bruises later. But at least we made it, right? And this is most definitely government sector. And I'm guessing that marker of yours is behind that huge door over there.
เมื่อไปถึงพื้นที่ของรัฐบาล ไอแซคส่งเอลี่ขึ้นยานติดอาวุธ และสั่งการทางไกลให้ยานออกไปจากสถานีสปอร์ที่ช่วยชีวิตเอลี่ไว้
Oh. Hey, Isaac, what are you doing?
Gunship command confirmed.
What are you doing? Open the door right now!
Emergency launch cycle initiated.
No.
Airlock sealed.
No! No! Don't you dare! Don't you dare launch the ship! Isaac!
It's your best chance, Ellie. You got life support, comms. Hey, you gotta be rescued.
You bastard.
I need you to be rescued. I couldn't save Nicole, but I can save you, Ellie. So, uh, bye.
ไอแซคหลบทหารของไทแมนและเปิดประตูใหญ่ที่กันเนโครมอร์ฟออก ทำให้เนโครมอร์ฟจำนวนมากเข้ามาฆ่าทหารตายจนหมด
You compromised the compound, you idiot! If any of them reach the marker, fall back! Fall back to the marker chamber! We have to seal it off!
ในที่สุดไอแซคก็ได้เห็น marker ขนาดใหญ่ที่เขาและสตอสได้สร้างขึ้น และเพื่อที่เขาจะรู้วิธีทำลาย marker เขาจึงต้องไปเข้าเครื่องที่สามารถปลดความจำส่วนของ marker ขึ้นมา โดยมีนิโคลนำทางไป
What the hell is it doing?
What it was made to do. Isaac, you have to make us whole.
Step one, crawl inside. Step two, the screws go tight, all around. Cross my heart and hope to die. Stick a needle in your eye.
Nicole! Where are you?
Follow the light, Isaac. I'll be waiting for you at the marker.
Well, what do I do?
เมื่อปลดความจำสำเร็จ ไอแซคก็ฝ่าฝูงเนโครมอร์ฟไปถึงหน้า Marker ได้ ที่นี่ไอแซคได้เจอกับไทแมนในสภาพปางตายยิงปืนใส่ ก่อนไอแซคจะชิงปืนมาและฆ่าไทแมนตาย
I won't let you throw all this away.
ไอแซคได้เข้าไปหานิโค ก่อนที่จะโดนนิโคดึงจิตเข้าไปใน Marker ซึ่งการทำลาย Marker ได้นั้น ไอแซคที่เป็นผู้สร้าง Marker อันนี้ขึ้นมา ต้องเอาชนะนิโคตัวแทน Marker ให้ได้ หากไอแซคพ่ายแพ้ Marker จะเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อไอแซคเอาชนะนิโคได้ Marker ก็ถูกทำลายเช่นกัน
Yours is the last body we need to be reborn. The Makers must be absorbed.
The Makers? You mean me? But Strauss said we could destroy the marker!
Not if we consume you first.
God damn it, I trusted you! Fuck you! And fuck the marker!
หลังจากออกมาจากการต่อสู้กับ Marker ไอแซคก็นั่งยอมรับชะตากรรม จากการทำลาย Marker ทำให้สถานีกำลังพังลง แต่ขณะนั้นเองไอแซคได้รับการติดต่อจากเอลี่ และด้านบนของสถานีก็ระเบิดออก เป็นยานติดอาวุธของเอลี่บินลงมา ไอแซคบินตามยานและเข้าไปในยานได้สำเร็จ และเกมก็ได้เข้าสู่ฉากจบอันน่าประทับใจ
Breach is now in progress. Evacuate immediately all personnel and all civilians. This is not a drill. Warning, life support failure. Seek protection immediately.
You're a complete bastard. Was this your great plan? Dump me off and die?
Full of bad ideas, remember?
Yeah, well, here's another one. I'm crashing through the roof to get you. Now move your ass.
Wait, no, Ellie, Ellie, it's too late. Stay clear of the station.
Yeah, well, you don't really have a say this time. Heads up.
I'm trying! I'm trying! Ugh.
Shut the hatch! Shut the hatch!
Oh, crap.
What?
ก็จบไปแล้วนะครับกับสรุปเนื้อเรื่อง Dead Space ภาค สอง ซึ่งภาคนี้ก็มีกิมมิคจากฉากจบภาคแรกคือ ตอนที่ไอแซคหันไปดูข้างๆ ซึ่งใครเห็นฉากจบภาคแรกมาแล้วคงเข้าใจ สำหรับเกมภาคนี้ถ้าใครผ่านภาคแรกมาได้ จะพบว่าการเคลื่อนไหวมันดีขึ้นมาก ทำให้การเล่นง่ายขึ้น แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาเล่นเอง ผมแนะนำ Playthrough Dead Space 2 เปิดเต็มจอก็ได้บรรยากาศเหมือนเล่นเอง ไม่มีเสียงพากย์ไม่มีคำบรรยาย มีแต่ gameplay สำหรับผู้ฟังมาจนจบขอบคุณครับ หากชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ